ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาใช้โปรแกรม Microsoft Excel Server นะคะ ในการแก้ไขปัญหาการขนส่งแบบ Transshipment นะคะ เพื่อประหยัดค่าขนส่งและให้ได้เป้าหมาย คือผลรวมต้นทุนที่ต่ำที่สุดนะคะ Transshipment ในที่นี้นะคะ คือลักษณะการขนส่งที่ไม่สามารถขนส่งได้โดยตรงไปยังปลายทางนะคะ แต่ต้องมีการเปลี่ยนถ่ายพยานพาหนะ หรือต้องผ่านโกดังหรือคลังไปก่อน จนกว่าจะถึง ปลายทางนะคะ ในที่นี้นะคะต้นทางจะมีสองแห่งก็คือแบงคอกและแหลมฉบังนะคะ จุดเปลี่ยนถ่ายของเราคือเซี่ยงไฮ้และสิงคโปร์ ปลายทางคือสวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน และนิวยอร์กค่ะ ในต้นทางนะคะ เราจะมีสินค้าอยู่ ห้าร้อยสิบ นะคะ แหลมฉบังจะมีสินค้า สี่ร้อยเก้าสิบ ส่วนปลายทางจะมี demand สวิตเซอร์แลนด์ สามร้อยห้าสิบ สวีเดน สามร้อย และนิวยอร์ก สามร้อยห้าสิบ ค่ะ ตัวเลขตรงนี้นะคะจะเป็น ต้นทุนค่าขนส่งนะคะ แบงคอกขนส่งไปยังเซี่ยงไฮ้จะมีค่าขนส่ง หก ดอลลาร์ แบงคอกขนส่งไปสิงคโปร์มีค่าขนส่ง สี่ ดอลลาร์ แหลมฉบังไปยังเซี่ยงไฮ้ค่าขนส่ง สาม ดอลลาร์ แหลมฉบังไปสิงคโปร์ค่าขนส่ง สอง ดอลลาร์ ต่อไปจากจุดเปลี่ยนถ่ายไปยังปลายทางนะคะ เซี่ยงไฮ้มีค่าขนส่งไปสวิตเซอร์แลนด์ เจ็ด ดอลลาร์ ไปสวีเดน หก ดอลลาร์ และไปนิวยอร์ก เจ็ด ดอลลาร์ สิงคโปร์ค่าขนส่งไปสวิตเซอร์แลนด์ ห้า ดอลลาร์ ไปสวีเดน แปด ดอลลาร์ และไปนิวยอร์ก สอง ดอลลาร์ค่ะ จากตรงนี้นะคะ เราก็จะมาสร้างตาราง Matrix โอ ดี นะคะ คือตรงนี้ Origin ตรงนี้เราก็จะเอาต้นทาง สองที่นี้นะคะ มาใส่ในนี้ ก็คือ Bangkok กับแหลมฉบัง Bangkok ไปเซี่ยงไฮ้ หก ดอลลาร์ ต้นทุนค่าขนส่งนะคะ และแหลมฉบัง ไปเซี่ยงไฮ้ สาม ดอลลาร์ Bangkok ไปสิงคโปร์ สี่ ดอลลาร์ แหลมฉบังไปสิงคโปร์ สอง ดอลลาร์ ต้นทางตรงนี้จะมี supply Bangkok เอ่อ ห้าร้อยสิบ นะคะ แหลมฉบังจะมี supply อยู่ สี่ร้อยเก้าสิบ ต่อไปเซี่ยงไฮ้คือจุดเปลี่ยนถ่ายนะคะ ตรงนี้ จุดเปลี่ยนถ่ายเราจะมีสองหน้าที่ จุดเปลี่ยนถ่ายของเราก็คือจะเป็น Origin ด้วย แล้วก็จะมาเป็นจุดเปลี่ยนถ่ายที่จะขนส่งสินค้าไปยังปลายทางด้วยนะคะ เราก็จะมาใส่ตรงนี้ แล้วก็เซี่ยงไฮ้ขนส่งไปสวิตเซอร์แลนด์ก็คือ เจ็ด ดอลลาร์ เซี่ยงไฮ้ขนส่งไปสวีเดน หก ดอลลาร์ เซี่ยงไฮ้ขนส่งไปนิวยอร์ก เจ็ด ดอลลาร์นะคะ เอ่อ สิงคโปร์ขนส่งไปสวิตเซอร์แลนด์ ห้า ดอลลาร์ ขนส่งไปสวีเดน แปด ดอลลาร์ และขนส่งไปนิวยอร์ก สอง ดอลลาร์ demand นะคะ สวิตเซอร์แลนด์มี demand สามร้อยห้าสิบ สวีเดน demand สามร้อย และนิวยอร์ก สามร้อยห้าสิบ ตามก็จะมาสร้างเป็นเอ่อตารางการวางแผนนะคะ ก็คือจะมี Origin มี Destination Shipping Cost และ Flow Flow ตรงนี้คือส่วนที่เราต้องหาค่าผลลัพธ์ตัวแปรนะคะ ตรงนี้ก็คือเอาต้นทางสองที่ก็คือ Bangkok แหลมฉบังเป็นต้นทางนะคะ เซี่ยงไฮ้สิงคโปร์จะเป็นจุดเปลี่ยนถ่ายที่เราเอามาใช้เป็นสองหน้าที่ก็คือเป็น origin ด้วย แล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนถ่ายที่จะไปยังปลายทางด้วยนะคะ ก็เอามาใส่ตรงนี้ แล้วก็ใส่ shipping cost ต่อไปก็จะเป็นตารางเงื่อนไขที่เราต้องหานั่นเองค่ะ supply ตรงนี้นะคะก็จะคือ Bangkok และแหลมฉบังก็คือต้นทางของเรานะคะ ตรงนี้จะเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าเท่ากับ คือเราต้องได้ค่าตรงนี้ น้อยกว่าหรือเท่ากับ capacity ตรงนี้นะคะเราตรงนี้เราก็จะใช้สูตรเป็น sum if นะคะ ในหัวข้อนี้เราจะใช้สูตรเป็น sum if ตรงนี้ค่ะ range ก็คือ origin ตรงนี้ก็ลากคลุม แล้วก็ใส่คอมมาแล้วก็เลือกตรงนี้ Bangkok แล้วก็ใส่คอมมาแล้วก็มาเลือก flow ก็ enter ก็จะเป็นศูนย์นี้ ตัวนี้ก็จะใช้สูตรเหมือนกันค่ะ sum if ตัวนี้เลือก origin comma แล้วก็แหลมฉบัง comma flow เท่ากับ ค่าต่อไปจะเป็นสูตร sum if ตรง net flow นะคะ ใช้สูตร sum if เหมือนกัน ก็จะเลือกเป็น destination นะคะ range ตรงนี้ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปหา demand constraint นะคะ ก็คือปลายทางนะคะ เราก็จะมาหาในช่อง info ก็ใส่ sum if ใช้สูตร sum if หมดเลยนะคะ ก็เลือกตรง destination คือปลายทาง comma แล้วก็เลือก Switzerland comma four ก็เท่ากับทำเหมือนอันนี้เลยนะคะ แค่เป็นปลายทางนะคะ อันนี้ก็ใช้เป็นสูตร sum if เลือก destination comma Sweden comma four เท่ากับก็เป็นศูนย์แล้วก็อันนี้ใช้สูตร sum if อันสุดท้ายนะคะ sum if destination comma New York comma four enter นี่นะคะ จะเป็นศูนย์ตรงนี้นะคะต้องได้เท่ากับได้เท่ากับสามร้อยห้าสิบ สามร้อยและสามร้อยห้าสิบนะคะ ต้องได้เท่ากับ demand ตรงนี้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นการหา total cost นะคะ เราจะมาหาตรงนี้นะคะ ก็คือเอ่อตรงนี้จะใช้สูตรเป็น sum product นะคะ แล้วก็ใส่กับ sum product ตรงนี้เอ่อตรงนี้นะคะเราจะใช้คำสั่งเพื่อให้หาผลรวมของผลคูณของต้นทุนการขนส่งนะคะ คูณกับปริมาณในการขน ก็คือเราต้องมาเลือกตรงนี้ shipping cost ตรงนี้แล้วก็ใส่ comma แล้วก็ four enter นี่นะคะมันจะได้เท่ากับศูนย์ตรงนี้ค่ะหลังจากเสร็จ total cost แล้วเข้าตรง data ปุ๊บ แล้วก็มาเลือก solver นะคะ ตรงนี้ reset all ก่อนนะคะ แล้วเราก็ตรงนี้ set object นะคะ เราจะเลือกตรง total cost ก็คือเราจะหาต้นทุนค่าขนส่งนะคะถ้าเราต้องการหาค่าต้นทุนค่าขนส่งที่น้อยที่สุดนะคะ เราก็จะเลือกตรงนี้ min คือต้นทุนที่น้อยที่สุดนะคะ แล้วก็ตรง by checking นะคะ เราจะเลือก flow ก็คือเราต้องการหาผลลัพธ์ของตัวแปรตรงนี้นะคะ ต่อไป subject to the constraint ก็คือเราจะหาตรงนี้ เราก็ต้องเลือก add add นะคะ แล้วก็เลือกตรงนี้ outflow ตรงนี้ แล้วก็ใส่เครื่องหมายตรงกับตรงนี้เลยนะคะ ก็คือตัวนี้ แล้วก็ constraint ก็เลือก capacity ตรงนี้ ยังไม่จบนะคะ แล้วก็ต้องกด add ต่อ แล้วก็มาตรงนี้ เอ่อ เป็นจุดเปลี่ยนถ่ายของเรานะคะ เราก็ต้องเลือก net flow ตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนเครื่องหมายเป็นเท่ากับ ก็ตรงนี้ ที่ตรงนี้ต้องเป็นศูนย์นะคะ เพราะว่า capacity ตรงจุดเปลี่ยนถ่ายเนี่ย ต้องไม่มีการเก็บสินค้าไว้นะคะ คือเราต้องส่งไปที่ปลายทางให้หมดนะคะ ค่ะ แล้วก็ต้องกด add แล้วก็ เอ่อ ดี ตรง info นะคะ แล้วก็จะเลือกตรงนี้ ก็เครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็ตรงนี้ ค่ะ แล้วก็กดโอเค ตรงนี้นะคะ เราก็จะเลือกเป็น Simplex แอล พี อย่างนี้ แล้วกด Solve จะขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็กดโอเค นี่นะคะ เราก็จะได้ต้นทุนที่น้อยที่สุดมาแล้วนะคะ ก็คือ เจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์นะคะ ตรงนี้จะเป็นต้นทุนที่น้อยที่สุดแล้วนะคะ ก็จะมาเช็คแบงคอกไปสิงคโปร์ มี ห้าร้อยสิบ นะคะ แหลมฉบังเซี่ยงไฮ้ สามร้อย แหลมฉบังสิงคโปร์ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซี่ยงไฮ้ไปสวีเดน สามร้อย สิงคโปร์ไปสวิตเซอร์แลนด์ สามร้อยห้าสิบ และสิงคโปร์ไปนิวยอร์ก สามร้อยห้าสิบ นะคะ ตรงนี้เราก็จะเสร็จแล้วนะคะ ในการใช้โปรแกรม Solver ในการแก้ไขปัญหานะคะ แล้วก็จะมาเช็คคำตอบกันตรงนี้ นี่นี่ แบงคอกไปสิงคโปร์ ห้าร้อยสิบ แหลมฉบังไปเซี่ยงไฮ้ สามร้อย แหลมฉบังสิงคโปร์ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซี่ยงไฮ้จุดเปลี่ยนถ่าย ส่งไปยังสวีเดน สามร้อย สิงคโปร์ ส่งไปสวิตเซอร์แลนด์ สามร้อยห้าสิบ และสิงคโปร์ส่งมานิวยอร์ก สามร้อยห้าสิบ นะคะ ตรงนี้เราก็จะมาคูณก็จะได้ เจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์นะคะ ค่ะในการใช้โปรแกรมเอ่อ Solver ในการแก้ไขปัญหานะคะ ก็จะมีประโยชน์ในด้านเอ่อที่เราต้องการนำมาหาผลรวม หาผลลัพธ์เพื่อให้ได้คำเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่น้อยที่สุดนะคะ โดยที่เราเอ่อใช้แค่โปรแกรมนี้นะคะ มันก็จะสะดวกต่อเรารวดเร็ว ได้ผลลัพธ์ที่แน่นอนนะคะ ไม่ผิดเพี้ยนเอ่อจะได้ค่าผลลัพธ์ที่ถูกต้องนะคะ อย่างนี้ ค่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ